บ้านจิ๋ง อัครสถานแห่งการพักผ่อน ริมชายทะเล หัวหิน ด้วยการออกแบบการตกแต่งภายใน ด้วยสถาปนิกชั้นนำของประเทศไทย บ้านจิ๋งเป็นลักษณะของคอนโดพื้นดิน มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างสำหรับครอบครัวที่ต้องการเข้ามาพักผ่อน เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเป็นเฟอร์นิเจอร์เกรด A เน้นความสะดวกสบายของผู้ที่เข้าพัก บ้านจิ๋งชายทะเลหัวหิน สำหรับท่านที่ต้องการลงเล่นน้ำทะเล เพียงเดินออกจากบ้านพักระยะทางประมาณแค่ 20 เมตร ท่านก็สามารถลงเล่นน้ำทะเล ในหาดทรายที่ขาวสะอาดของชายหาดหัวหิน มุมนั่งเล่นพักผ่อนยามเย็น มุมนี้จะเป็นมุมที่ท่านได้รับความสดชื่นจากลมทะเลอยู่ตลอดเวลาการออกแบบตกแต่งภายในบ้านจิ๋งเป็นลักษณะคล้ายคอนโด 3 ชั้น ซึ่งในแต่ละห้องกว้างขวางสะดวกสบาย มีระเบียงสำหรับนั่งเล่นพักผ่อน สะดวกสบายแม้แต่ท่านทุกท่านที่ต้องการเช่าพักเป็นรายเดือน หรือ เช่าพักเป็นรายวัน ห้องพักในแต่ละห้องจัดแบบโล่งๆ บรรยากาศเงียบสงบ ให้ความเป็นส่วนตัวสูง สำหรับครอบครัวท่านใดที่ต้องการ ทำอาหารรับประทานเอง เราก็มีภาชนะสำหรับจัดทำไว้ให้พร้อมทุกอย่าง สำหรับบ้านจิ๋ง บรรยากาศพิเศษที่ท่านสามารถหาได้ ก็คือความเงียบสงบและความเป็นส่วนตัว จากความเอาใจใส่ ของเจ้าของสถานที่ ทำให้บ้านจิ๋ง เป็นบ้านพักที่สะอาดสะอ้านโปร่ง ด้วยระยะทางเพียงแค่ 20 เมตร ท่านก็สามารถเดินลงเล่นน้ำทะเล ในชายหาดหัวหิน ได้อย่างสะดวกสบาย กับบรรยากาศที่สวยงาม บริเวณชายทะเลหาดทรายเขาตะเกียบ วิวทิวทัศน์ต่างๆที่เขาตะเกียบ จะเห็นได้ว่าบริเวณหาดทรายจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ แวะเวียนกันมาเที่ยว ที่นี่อยู่เป็นประจำบ้านจิ๋ง หากท่านต้องการเดินทางเข้าพักในบ้านจิ๋ง เพียงตรงเข้า เส้นทางหัวหินเขาตะเกียบ เลี้ยวขวา มุ่งตรงเข้าสู่ค่ายเยาวชนดอนบอสโก บ้านจิ๋งจะอยู่ตรงข้ามค่ายพักเยาวชน สะดวกสบายในการเดินทาง บ้านจิ๋ง คอนโดมิเนียม ติดทะเล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์